คือเรื่องที่ อันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะ คนเราเนี่ย
ห้ามว่าผมมันไม่เรื่อง
มันจะมีการแบบว่าสมองดีแม่นตำราความจำดี
ห้ามว่าผม
ถ้าคนความทรงจำดีคุณไปนั่งไปท่องไปอ่าน คนสมองดี ไม่ต้องตั้งใจอ่ะ ฟังพระไตรปิฎกอ่านพระไตรปิฎกรอบเดียวจำได้หมดหัวเป็นคอมพิวเตอร์ เวลาที่โอเคถ้าเขาเอาธรรมะพระพุทธเจ้าคำสอน จากพระไตรปิฎกจากอะไรมาพูดต่อเป็นบุญกุศลทั้งสิ้นดีมากอนุโมทนาสาธุ แต่เวลาสมมุติ คุณสมชาติ กระดุกกระดิกธรรม เกิดมาถามว่า หมาตายกับแมวตาย อะไรมีบุญมากกว่ากันสมมุตินะนี่สมมุตินะ
หมาตายเอาใบบัวไปปิดทั้งตัวไม่มิด
แล้วสมมุติว่า มีคุณ หมู กระดึบกระดึบทำ มาตอบ แล้วก็ตอบทันทีว่า ไม่มีอะไรมีบุญทั้งคู่เพราะว่ามันเป็นสัตว์สมมุตินะสมมุตินะมันไม่ได้ทำบุญ
อืม
สมมุติ ตอนนี้สิ่งที่ผมจะบอกทุกคนก็คือว่า บางเรื่อง
ผมหิว
ที่คุณหมูกระดึบกระดึบทำตอบเนี่ย มีในพระไตรปิฎกไหมกรณีที่ตอบ เช่น
มีมาม่าต้ม
แล้วพอตอบอย่างเงี้ย แล้วใช่หรือ คุณหมูกระดึบกระดึบทำบรรลุธรรมแล้วหรือ เอาสมมุติ คุณสมชาติ กระดุกกระดิกทำถามว่า
อืม
มีเสาไฟฟ้าอยู่หน้า กรงหมากรงแมว จะเป็นอะไรไหมครับ แล้วคุณหมู
ไม่เป็นเพราะว่ามีไฟไว้ใช้
คุณหมูกระดึบ คุณหมูกระดึบกระดึบทำ ขำฟังแล้วขำ
แหมผมก็ฟังเหมือนกันนะแหมผมก็ฟังเหมือนกันนะ
คำถามนี้รู้แล้วเอาคำถามต่อไป คุณสมชาติกระดุกกระดิกคำถามว่า
ผมก็ฟังนะ
ประตูหน้าตรงกับประตูหลังที่คอกหมาคอกแมว มันจะดีไหมครับ คุณหมูกระดึบกระดึบทำก็บอกว่า
ดีมันเปิดเข้าเปิดออกได้
มันก็ดีมันก็ ลมเย็นดี มันไม่มีผีไม่มีอะไรหรอก
ใช่
<laughs> อันที่ผมตอบมั่ว คืออันเนี้ยพวกเนี้ยมันไม่ใช่ในพระไตรปิฎกแล้วไงใช่ไหม
อืมใช่
อันนี้ผม มา เล่าสู่กันฟัง นะ ไม่มีในพระไตรปิฎก พอตอบอย่างเงี้ย ถ้า คนที่ไม่เข้าใจก็จะมองว่าโอ้ เก่งบรรลุแล้วอะไรต่ออะไร แล้ว คุณหมูกระดึบกระดึบธรรมก็เป็นตัวแทนในการจะเผยแพร่ธรรมะใช่ไหมของพระพุทธเจ้าใช่ไหม
ใช่
พอตอบเองเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับในพระไตรปิฎกนะ มันไม่เกี่ยวกับคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วจริงไหม มันเป็นเรื่องของความคิดความอ่าน หรือปัญญาส่วนตัว แต่ถ้าเกิดเจอคนที่เขาบรรลุธรรม ตัวจริงเขาจะรู้ลึกซึ้งในเรื่องของจิตวิญญาณ นรกสวรรค์ภพภูมิอะไรต่ออะไรเอาผมศรัทธาอยู่คนหนึ่งอันนี้เอาสู่บุคคลแล้ว ขออนุญาตนะพูดชื่ออาจารย์โอเร่รายการ The Ghost Secret อาจารย์โอเร่นี่เก่งมากเลยนะ เฮ้ยไม่พอใจอะไรก็ ไปเจอกันหลังไมค์ได้นะ <laughs> หาวเหวอะไร จะว่าอะไรก็บอกตรงๆเลยไม่ต้องมาทำเสียงหาว ฟังต่ออาจารย์โอเล่นี่เก่งมากผมให้เป็นยอดฝีมือด้าน การรู้ในเรื่องผีวิญญาณภพภูมิ อดีตชาติและอะไรต่ออะไร เก่งเก่งจริงๆคนนี้ยอมรับแป๊บเดียวรู้เลยคนอื่นจะต้องเข้าสมาธินานอาจารย์โอเล่แป๊บเดียวบางครั้งจับมือรู้หมด นะครับ แต่เรื่องหนึ่งที่อาจารย์โอเล่บอกทำไม่ได้และไม่ค่อยรู้คือเรื่องเลขเสี่ยงโชค
โอเล่ โอเล่อยู่แมนโอเล่อยู่แมนยู
<laughs> เรื่องเลขเสี่ยงโชคนะครับเรื่องหวยอาจารย์โอเล่บอกไม่มีด้านนี้ นะ มันก็แปลกนะ มีเรื่องลึกลับรู้เห็นภพภูมิจิตวิญญาณแต่เรื่องโชคลาภไม่มี นะครับ แต่แบบอัดสื่อได้บางคราวก็ มีไปเขย่าเซียมซีเขย่าอะไรก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างอะไรประมาณนี้นะ พอดีผมก็ดูรายการอยู่บ่อยๆก็จะบอกว่า คนบรรลุธรรม ที่เก่งมากจริงๆเนี่ย มีอยู่ นะครับนั้นถ้าเกิดคุณหมูกระดึบกระดึบธรรม จะ มาแบบเผยแพร่ธรรมะ ของพระพุทธองค์ ถ้าตรงไหนเป็นความคิดของตัวเองเนี่ย ผมจะแนะนำคุณสมชาติกระดุกกระดิกธรรมและทุกคนนะ พอจะพูดจะอะไรก็บอกไปด้วยว่าอันนี้เป็นความคิดของผมนะครับ
คนตื่นเช้า
ใช่ไหม ดีกว่าแยกๆไป คนฟังเขาจะได้ไม่งงว่าเอ้าไอ้ที่พูดเนี่ยเป็นคำสอนพระพุทธเจ้าเหรอ
ใช่ครับ
มาจากพระไตรปิฎกเหรอหน้าไหนเล่มไหนหรืออะไรยังไง
ใช่
บอกไปด้วยว่าที่จะตอบนี้ความคิดส่วนตัวผม เพราะว่าพอคนฟังรวมๆเนี่ยเขาก็จะคิดว่า พระพุทธเจ้าตอบอย่างนี้เหรอ ใช่ไหม
ใช่
อย่างคุณสมชาติกระดุกกระดิกทำมาถามหนึ่งคำถามถามมาสิ
ผมคนตื่นเช้า
เรื่องของมึง สมมติตอบอย่างเงี้ยพระพุทธเจ้าตอบอย่างนี้ไหม <laughs> ขออีกหนึ่งคำถาม
เนี่ยจะถามเรื่องอะไรถามว่าตัวหนังมีขายเปล่า
ตัวนี้อันนี้ผมไม่ใช่ตัวผมนะอันนี้ผมตอบแบบสนุกสนานนะ ถามอีกทีดิถามอีกที
ถามว่าตัวหนังมีขายไหม
มึงก็ไปหน้าโรงหนังเดี๋ยวมึงก็จะรู้ว่ามึงจะมีตั๋วหนังเหลือขายให้มึงไหมถ้าเกิดคนดูมาเยอะมันก็ไม่เหลือถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดมีคนแอบซื้อไว้แล้วมาขายตั๋วผีมึงมันก็ยังเหลืออะไรประมาณนี้ตอบเงี้ยใช่ไหม
เฮ้ยหน้าบ้านผมมีเสาไฟฟ้าดีนะครับอาจารย์
ถ้ามึงไม่ชอบมึงก็เอาจ้างแมคโครมาถอนทิ้งไป
อืม
แล้วมึงก็คอยโดนตำรวจจับแล้วก็เสียค่าปรับแล้วก็เข้าคุกไป ในคำก่อนจบไม่มีอะไร อะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่า
ไว
บอกด้วยว่าอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับอะไรเงี้ย เพราะว่า บางคนเขาฟังรวมๆกันไปเนี่ย เขาก็จะคิดว่าเป็นคำสอนพระพุทธเจ้าหรือเปล่า ใช่ไหม หรือ แต่คนมีปัญญาเขาแยกได้เขาก็จะเข้าใจแหละหรือคนบวชเรียนมา
จริงต้องแยก
เคยฟังคำสอนพุทธเจ้ามาเยอะๆ
ใช่มันต้องแยกแยะ
ครูนิวฟังอยู่ไหมครับครูนิวเปิดไมค์ช่วย
ฟังอยู่ครับ
ครูนิวว่าสิ่งที่ผมพูดนี้ดีไหมจริงไหม
ดีดีครับดีครับ
เพราะว่าหนึ่งเยาวชนเด็ก ใครก็แล้วแต่เขาไม่ได้บวชเรียนมาเนี่ยเขาไม่ได้ศึกษาพระธรรม พระไตรปิฎก เขาก็ไม่รู้อันไหน คำสอนพุทธเจ้าอันไหน คำสอนตัวเองใช่ไหม
จริงครับจริงครับ
ฟังรวมๆเป็นกระจุก
จริงจริง
แล้วก็ จะทำให้ คนสับสนงงงวยและบางครั้งศรัทธาในพระพุทธเจ้า แทนที่กลับจะเพิ่มขึ้น มันอาจจะติดลบลดลงจริงไหมครับครูนิว
จริงครับจริงครับเรื่องนี้จริงครับ
ผมมีคนยืนยันแล้วนะ ใครจะฟ้องอะไรก็ ติด ชื่อครูนิวนะครูนิว <laughs> จริงไหมครับคุณสมชาติจริงไหมครับ
จริงครับอันนี้เรื่องจริงครับ
นั้นจะเอาเรื่องอะไรสองคนแล้วนะครับครูนิวกับคุณสมชาตินะครับ ไปฟ้องได้เลยผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยว
ทุกอย่างทุกอย่างมัน ต้องสู้เราเกิดมาเราต้องสู้
เราจะไปสู้อะไรกับใครครับคุณสมชาติ
สู้กับมาม่าไง
ก็มีเสาไฟฟ้าก็จะได้ต้มน้ำร้อนมากินกับมาม่านะครับผม
ผมไม่ตักมาม่าเลย
อากงเฉินบอก
ชีวิต
เชิญกงเอ้ยอากงเฉินพูดแล้วเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปเยี่ยมนะกงเฉินขึ้นมาได้
สอนพระพุทธเจ้าในความจริง
ถ้ามีคนเอาคำสอนพุทธเจ้ามาสอน และแสดงความคิดเห็นตัวเองด้วยอากงเฉินคิดว่าเวลาแสดงความคิดเห็นตัวเองควรพูดไปด้วยไหมว่าอันนี้ความคิดผมนะครับ
จริงๆนะเนี่ย จริงๆที่ผมฟังข่าวกันมาเรื่องไม่ว่าจะ
หยุดเราอย่าเอ่ยชื่อถึงใครไม่เอาพูดกว้างๆ
ผมไม่ได้นะผมบอกว่าที่ผมฟังมา
ครับ
ที่ผมฟังมาที่ผมฟังมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคำของพระองค์ที่ออกมาจากพระโอษฐ์ก็จริงเนี่ยนะซึ่ง
อ๋อ
พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ เขาให้เห็นตามความเป็นจริงก็คือการดำรงชีวิตทำมาหากินตั้งแต่เช้าจรดยันเย็นอย่างเงี้ยก็คือการใช้ธรรมะของฆราวาสใช่ไหมเราไม่ต้องไปศึกษาพระไตรปิฎกจริงๆอ่ะ คนรุ่นหลังบางคนเขาก็ไม่ได้เรียนพระไตรปิฎกพระปริยัติหรือพระอภิธรรมอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยด้วยความรู้ของคนแบบชาวบ้านก็คือการสร้างความดีหรืออะไรเงี้ยที่ พระพุทธเจ้าก็สอนคือสัจจะสัจจะก็คือความเป็นจริงความจริงก็คือธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นมาในโลกใบนี้แล้วมันก็ พอถึงเวลาแล้วมันก็สูญสลายไปของมันแค่นั้นเองมันไม่ได้มีอะไรเลยนะแต่จริงๆแล้วที่ว่า ไม่ว่าใครจะไปดูถูกหมอดูหรือเขาจะไปยังไงมันคืออาชีพที่พระพุทธองค์บอกว่า เราไม่ได้ไปคดโกงใครถูกไหมเราทำอาชีพอย่างสุจริตไม่ไปเบียดเบียนใครเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ มันอยู่ในมรรคของมีองค์แปดทั้งนั้นเลยที่ว่าการสัมมาอาชีวะทั้งหลายทั้งปวงเนี้ยแต่เดี๋ยวว่าคนที่เขามาพูดหรือคนมาที่มาบอกว่ามาถกเถียงกันเนี่ยผมว่า คนเหล่านั้นอ่ะเอาปัญญามาเอาปัญญาที่ เหนือกว่าปัญญาของพระพุทธเจ้าทั้งนั้นเลยที่มาพูดกันอ่ะ
เอาเป็นว่า
อันเนี้ย
เดี๋ยวมันจะเลยเถิดไปกันใหญ่นะครับผม ผมจะบอกอย่างนี้แล้วกันว่า คือ คำสอนพระพุทธเจ้าพระไตรปิฎกอะไรก็ควรจะเรียนนะครับถ้าเป็นชายไทยก็บวชเรียนนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงอะไรก็เรียนรู้ได้นะครับผมเป็นอุบาสิกาอะไรก็
แต่ผมจบ
ศึกษาเหอะ เราชาวพุทธอย่าให้เสียชาติเกิดนะครับผม
แต่ผมจบพุทธแต่ผม แต่ผมจบพุทธแต่ผมจบพุทธศาสนาวันอาทิตย์อะ
ครับแล้วก็ขโมยตู้เงินก่อนจบวิ่งหนีเจ้าอาวาสเอาเงินไปด้วยโอ้จำได้ครับผม
มัน
ใช่ครับ
เป็นคนเลวๆครับผม <laughs> แล้วคุณสมชาติไปใช้หนี้สงฆ์หรือยังครับใช้หนี้สงฆ์ครบหมดยังครับ
เนี่ย โลกผม
ยังครับ
วันนั้นกี่บาทครับ
ยังไม่ได้ใช้ครับผมแต่ผมมีใบรับรองแพทย์นะ
อันนี้ผมไม่ได้ไปว่าทุกคนไปเรียนพระไตรปิฎกแต่ สิ่งที่ผมปฏิบัติมาทั้งหมดนะผมมีพระอาจารย์คอยสั่งสอนแล้วผมก็เอาไปเทียบเคียงกับพระไตรปิฎกหรือคำของที่ออกมาจากพระโอษฐ์เนี่ย
อ่ะ
มันตรงกันแค่เอาละว่าเราปฏิบัติแล้วเราตรงกับคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแค่นั้นคือจบ
เอานี่ผมจะบอกให้จริงๆถ้าเกิดพระอาจารย์หลวงพ่อที่ท่านเก่งๆเนี่ยนะ ที่ผมเคยฟังเทศมานะจะเหมือนนักกฎหมายเลย สมมุติว่า ถามมาเรื่องอะไรต่ออะไรท่านจะบอกอันนี้พระไตรปิฎก หน้าที่ฉบับที่ข้อความนี้มาจาก ตรงนู้นตรงนี้พระสูตรเล่มนั้นเล่มนี้อะไรตรงโหเขาจะมาแบบลึกเลยนะ
ก็เหมือนวัดเส้าหลินน่ะ
อ้างอิงเลย
วัดเส้าหลินน่ะมันจะมีคัมภีร์ย้ายเส้นเอ็นหรือคัมภีร์อะไรที่แบบว่าลึกๆเข้าไปอีกอ่ะมันในหอศิลป์ของเขาอ่ะของเรานี่ก็มีนะคำสอนพระพุทธเจ้าแบบที่มีแบบมีบท หรือว่าบทสอนที่แบบลึกซึ้งหรือมันมีก็ต้องมีบทสวดบทสอนที่แบบลึกซึ้งเข้าไปอีกนะ มันต้องมีแหละ
จริงๆพระไตรปิฎกเนี่ยผู้ที่อัญเชิญครั้งแรกคือพระถังซัมจั๋งเนี่ยเป็นผู้ที่อัญเชิญมาชมพูทวีปทั้งหมดเลย แล้วพระถังซัมจั๋งเป็นผู้ที่แปลภาษามังคตให้เป็นภาษาสังกฤษ และจากภาษาสังกฤษก็เป็นภาษาบาลีที่เราได้มาเรียนหนังสือกันมาทุกวันนี้
นะเอาสุดท้ายแล้วผมก็ทิ้งท้ายด้วยความเป็นห่วง นะครับห่วงพระศาสนาว่า คือใครที่อยากจะ ส่งเสริมยกย่องเชิดชู เวลาคุณพูดถึงคำสอนพระพุทธเจ้า ก็อ้างอิงด้วย และเวลาที่คุณแสดงความคิดเห็นของคุณเอง คุณก็บอกด้วย นั้นคนฟังบางครั้งเขางง ว่าเอ๊ะ อย่างมีเสาไฟฟ้า ก็ดีอะไรอะไรเอ๊ะพระพุทธเจ้าสอนหรืออะไรยังไง <laughs> ใช่ไหม
แต่เวลาผมไปสอนที่ไหนเนี่ยเขาจะถามว่าผมจบที่ไหนนะผมก็จะบอกเขาตรงๆว่าผมจบพุทธศาสนาวันอาทิตย์
อ๋อครับผม ถ้าเกิดวันจันทร์ไม่ใช่ใช่ไหม
ผมเรียนวันอาทิตย์วันเดียว ไม่ใช่
ต้องวันอาทิตย์เท่านั้น
ผมเรียนวันเดียววันอาทิตย์ถูกต้อง
อ่ะ ทำใดๆก็ไร้ค่า ถ้าไม่ทำบุญใดๆก็ไร้ค่า ถ้าไม่ใช้บุญ มีอะไรอีก กรรมใดๆก็ไร้ค่า ถ้า ไม่สร้างกรรมดี บุญกรรมธรรมเอาแค่นี้แล้วกัน อนุโมทนาบุญขอบคุณทุกคน57 user ที่เข้ามาฟังมาหลับมานั่งมานอน นะครับ
ให้ครูนิวไอเน้นหน่อยนี้บอกว่าบอกกล่าว
บอกไปแล้ว
ทั้งหมดที่อยู่บอกว่าคุณอาเฉินนี่ว่าให้คุณอาเฉินหน่อยวันนี้ปิดท้าย
เขาบอกไปแล้วครับ คุณอาเฉินครับ อวยชัยให้พร54ยูสเชิญครับ1 นาทีครับไม่นานครับผมจะลงไลฟ์
ผมก็ไม่มีอะไรมากเนาะผมก็ขออาราธนาพระ
ไม่มีอะไรมากจบเลยครับผมสวัสดีครับผม มันต้องมีสิแล้วมันจะ หุ้ย
บอกเลยว่าผมไม่ได้ก็ผมแค่บอกว่า ผมก็ขอน้อมอัญเชิญเนาะพระบรมสารีริกธาตุที่ผม
ครับ
อืม
ได้อัญเชิญเสด็จมาจากเมืองอินเดียเนาะที่
อืม
ไม่ว่าจะเป็นส่วนฟันก็ดีไม่ว่าจะเป็นส่วน หน้าอกก็ดีเนี่ยแล้วก็พระอัฐธาตุของพระสารีบุตรพระโมคคัลลา พระอุปาลี
อืม
ก็ลูกก็ขอบารมีแห่งองค์พระบรมสารีริกธาตุนี้ องค์สมเด็จพระสัมมาขอบารมีนี้จงแผ่ไพศาลทั่วจักรวาลนี้ไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่ยังมีชีวิตแล้วก็ไม่มีชีวิตก็ดียังเวียนว่ายอยู่ในสงสารวัฏนี้32จำพวกที่อยู่ในน้ำอยู่บนบกอยู่ในอากาศแล้วก็เหล่าดวงวิญญาณของผู้ที่วายชน23คนที่โดนเหตุการณ์ไฟไหม้นี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้มาอนุโมทนาบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สะสมผลมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติและขอให้ทุกท่านนั้นจงสุขีสุขขังขอให้มีเงินทองเข้ามาโดยไม่ขาดสายขอให้เจริญทั้งทางธรรมและทางโลกไปพร้อมกัน ด้วยเถิดสาธุ
สาธุ
สาธุสาธุ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สุดท้ายผมก็ ขอเชิญที่เชิญมา จะเป็นส่วนอกก็ดีส่วนปีกก็ดีส่วนน่องก็ดีส่วนไหนๆก็ดีเอามานึ่งเป็นไก่ต้มมะนาวนะครับผม <laughs> ขอให้ทุกคน <laughs> มีร่างกายแข็งแรง <laughs> ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่พระบรมสารีริกธาตุไม่เกี่ยว ก็อย่าลืมนอนหลับพักผ่อนนะครับใครยังไม่นอนแล้วก็
ใช่
ออกกำลังกายทำจิตให้แจ่มใสนะครับแล้วก็
แล้วก็ผัดมาม่ากิน
<laughs> เลือกอะไรกินที่ดีมีประโยชน์นะครับโดยเฉพาะคนที่มีรายได้มั่นคงรายได้ดีก็ไม่ต้องไปงกไม่ต้องไปหวงนะครับ
ครับครับ
มันจะมีเรื่องสมัยโบราณคนจีน
ครับ
มาตั้งแต่อดอดอยากอยากจนรวยนะมีคนเล่าให้ผมฟังนะ เฮียคนนี้เขาเป็นเสี่ยนะ
อืม
เขาก็เงินเดือนเป็นแสนแสนหลายแสนเขาบอกเขามีเพื่อน รวยนะยังกินแบบประหยัดนะ กินประหยัดกินกับซีอิ๊วอะไรปลาเค็มอะไรจิ้มดูดจิ้มดูดเลย
อืม
นะครับรวยมากเลยแต่กินแบบอดอดอยากอยากเป็นติดนิสัยตั้งแต่ตอนจน เราก็ต้องรู้จักประมาณตนนะ ว่าอะไรควรไม่ควร
อืม
นะครับผม ก็ว่างๆก็ใครจะไปกินก็ ติดต่อคุณสมชาติได้นะครับผม
ใช่ผมมีน้ำผมมีซีอิ๊วขาวอยู่
<laughs> โดยเฉพาะรอบหลัง หวยออกนี่กินอะไรครับคุณสมชาติโดนกินเนี่ยโดนหวยกินกินอะไรครับ
กินกินกินขี้แมว
<laughs>
วันนี้ถูกแน่นอนเดี๋ยวก่อนรอก่อน
มี ใครนะไทล่ามาขอเลขเด็ดผมคราวที่แล้วผมบอก2ตัว2ตัว
ขายบ้านขายบ้านรถขายรถ
บอก2ตัวหลังมันไปออก2ตัวหน้า ผมก็ยังคิดตลกตลกเอ๊ะแต่มันก็ไม่มีใครรับเนาะถ้าไปเล่น2ตัวหน้านี่ไม่ใช่มันออกอะคิดที่ไรเป็นอย่างนั้นทุกที โอเควันนี้จบแต่เพียงเท่านี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับกี่โมงยังตอบไม่ได้ผมยังเคลียร์งานสวนไม่เสร็จนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมพูดคุย
เจอกันใหม่ครับผม
แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเล่าเรื่องผี ขอบคุณทุกบุญทุกการมาแบ่งปัน นะครับ เป็นวิทยาทาน สวัสดีครับ